สวัสดีครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษีคนไทยระดับโลกนะครับ นักพูดและนักเขียนระดับ bestseller นะครับ วันนี้ก็มีไอเดียดีๆ เจ๋งๆ มาฝากพวกคุณนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องจิตใต้สำนึก เป็นพลังยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตัวของเรานะครับ เป็นเหมือนกับลูกน้องของเรา เป็นผู้รับใช้ของเราอ่ะ คือคุณสามารถที่จะสั่งการมันได้ คุณสามารถที่จะสั่งมันให้ทำอะไรให้คุณก็ได้ มันมีเป็นพลังยิ่งใหญ่ของชีวิตคุณ เอ่อผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งตอนเด็กๆเนี่ยอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อว่า The Power of Your Subconscious Mind เอ่อซื้อมาตั้งแต่เด็กแล้วเอ่ออ่านเป็นภาษาอังกฤษด้วยตอนนั้น ก็อ่านยากเหมือนกัน ก็ค่อยๆขีดเส้นใต้ดูคุณดูเอ่อขีดเส้นใต้เยอะแยะหมดแล้วก็ขาดเป็นลุ่งลิ่งแบบนี้สามสี่สามสี่ก้อนนะครับ แล้วก็ดูแบบว่าเอ่อมีขีดเส้นใต้อะไรเยอะไปหมดเลย แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยบอกถึงวิธีการที่จะคุมจิตใต้สำนึกของคุณเอง แล้วสั่งการมันพูดง่ายๆคือไอไอในในจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย คุณสั่งอะไรมันเนี่ยมันก็บอกว่า yes เจ้านายคุณคุณคุณไม่ว่าคุณจะพูดอะไรนี่มันเหมือนเป็นประกาศสิทธิ์อ่ะเหมือนเป็นเหมือนกับว่าในคุณเนี่ยเป็นพระเจ้าหนึ่งองค์อ่ะคุณสั่งแล้วเออเออจริงๆ เราทุกคนก็เป็นคล้ายๆ mini God นะครับ mini God คือเป็นพระเจ้าองค์เล็กหนึ่งคน ทุกศาสนาบอกเหมือนกันหมดว่าเรามีพระเจ้าอยู่ในตัวนะครับ พระเจ้าอยู่ในตัวของเรา เรามีความยิ่งใหญ่อยู่ในตัวแล้วก็ไอ้เจ้าจิตใต้สำนึกเนี่ยถ้าเราสั่งการมันมันก็จะบอกว่า yes เจ้านาย yes เจ้านาย แล้วมันก็จะไปทำตามเหมือนกับเหมือนกับเป็นประกาศสิทธิ์มาจากพระเจ้า ตัวคุณจิตของคุณคือเป็นพระเจ้า ฉะนั้นคุณจะต้องระวังคำพูดทุกคำพูดออกมา เหมือนกับว่ามันเป็นประกาศสิทธิ์จากพระเจ้า ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเป็นคนที่ซุ่มซ่ามว่ะ ไอตัวคุณก็บอกว่า yes เจ้านาย แล้วมันก็ไปหาเหตุการณ์อะไรต่างๆมาเพื่อสนับสนุนเป็นหลักฐานให้คุณ พอคุณเห็นหลักฐานคุณก็ยิ่งตอกย้ำความเชื่ออ๋อตกลงฉันเป็นคนซุ่มซ่ามเหมือนกันนะครับ ฉันเป็นคนความจำไม่ดีเลยอ่ะไอตัวไอยักษ์ตัวมันก็บอกว่า yes เจ้านาย ฉันเป็นคนเอ่อฉันจะไปหาเหตุผลอะไรต่างๆ แล้วคุณก็จะมาเหตุผลว่าอ๋อเห็นไหมก็ฉันเป็นคนความจำไม่ดี เห็นไหมฉันเป็นคนความจำไม่ดี เสร็จแล้วก็ตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำจนเอ่ออายุห้าสิบ หกสิบก็เป็นคนความจำไม่ดี จริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องความจำเป็นเรื่องของการ train ตัวเองนะครับเอ่อนั้นแต่นั้นเป็นอีกซีดีหนึ่งแล้วกันเป็นหนังสือพูดได้ชุดหนึ่งแล้วกันเอ่อบอกไว้อีกนิดนึงว่าหนังสือพูดได้ของผมนะครับแบรนด์ของผมคือไม่ให้ซ้ำกันเลย คุณอาจจะเห็นว่าโอ้ตอนนี้ทำไมมีเยอะจัง แต่ว่าคือไม่ซ้ำกันเลย ผมต้องการให้ทุกอย่างเป็นศูนย์รวมข้อมูลทุกแผ่นเนี่ยคือเป็นศูนย์รวมข้อมูลของหนังสือที่ยอดเยี่ยมทั้งหมด แล้วก็ข้อมูลที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดของโลกนี้แต่ย่อสรุปมาให้คุณฟังได้ภายใน สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับวันนี้เนี่ยจะแนะนำซีดีที่ผมถือว่าเป็น masterpiece ของผมเลย masterpiece คืออะไรผลงานชิ้นโบแดงนะครับ ตอนที่อัดชุดนี้เนี่ยคือผมรวบรวมสรุปจาก Power of Subconscious Mind เนี่ยของดร. Joseph Murphy นะครับ ที่หนังสือเล่มเก่าๆที่เมื่อกี้โชว์ให้ดูเนี่ยหนังสือเล่มนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้าคุณไปอ่านเนี่ยต้องใช้เวลานานมากแล้วก็มันเป็นภาษาเก่าแล้วก็อาจจะงงแล้วก็ที่แปลมาก็อาจจะงงเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าคนแปลก็อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างตอนนี้เนี่ยผมว่าโอเคผมพูดสรุปให้เลยดีกว่าแทนจะไปนั่งแปลเป็นคำต่อคำให้คุณเนี่ยผมพูดสรุปให้คุณเลยแล้วตอนทำแผ่นนี้เนี่ย พลังมันมาจากไหนก็ไม่รู้ ตอนที่ผมอัดเนี่ยคนที่เป็นโปรดิวเซอร์น้ององุ่นนะครับที่เป็นโปรดิวเซอร์เขาแทบจะต้องจับเก้าอี้ไว้เลยเพราะว่าเขาเหมือนกำลังจะโดนปลิวกำลังจะโดนแบบว่าคำพูดของผมเนี่ยพัดพลังมาจากไหนไม่รู้นะผมรู้สึกว่าแผ่นนี้มันเป็น masterpiece ของผมเป็นผลงานชิ้นโบแดงแล้วก็ผมอยากจะให้ทุกคนได้ฟังนะครับแล้วฟังหลายๆรอบเพราะว่ามันเป็นตกผลึกแล้วเกี่ยวกับการสั่งจิตใต้สำนึกของตัวเอง yes เจ้านายนะครับ วันนี้อยากจะให้ทิปกลับไปกัน ทบทวนกันนะครับก็คือว่าคำพูดอะไรก็ตามที่ออกมาจากปากกับคุณของคุณเนี่ยให้ถือว่ามันเป็นประกาศสิทธิ์ จากพระเจ้าฉะนั้นระวังคำพูดของคุณทุกคำ คุณจะต้องรับผิดชอบคำพูดของคุณนะครับ เพราะคำพูดของคุณก็คือความคิดนั่นแหละตกผลึกออกมานะครับฝากไว้แค่นี้ครับผมขออวยพรทุกคนรักกันเยอะๆแล้วก็ ให้ทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยสำเร็จนะครับสวัสดีครับ